คุณสมพัฒนาบอกว่าวันธรรมดาไม่ได้มาเม้นเพราะติดสอนค่ะโอ้เป็นคุณครูเลยครับขอบคุณมากเลยครับคุณครูครับ ช่วยกันดูแลลูกศิษย์ก่อนนะครับให้เขาเป็นคนดีมีระเบียบวินัยและที่สำคัญที่สุดก็คือในปัจจุบันนี้สงสารคุณครูจริงๆครับ ที่ต้องทำหน้าที่หนักมากอันเนื่องมาจากว่า ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนของเราโดยเฉพาะนักเรียนตัวเล็กๆเนี่ยอยู่บ้านครับพออยู่บ้านแล้วโอ้โหผู้ปกครองและพ่อแม่เนี่ยโอ้กันไปตามๆกันครับ อะไรอะไรก็อยากจะให้กับลูกของตัวเองครับบางคนเนี่ยโอ้ถึงขั้นว่าทำการบ้านให้ลูกเรียนให้ลูกไปด้วยซ้ำ เด็กก็เลยเคยตัวครับ พอโรงเรียนเปิดมาเรียนออนไซต์จริงๆที่โรงเรียน นิสัยตรงนั้นและติดตัวมาถึงโรงเรียน อยากจะให้ครูเอาอกเอาใจเหมือนกับพ่อแม่เอาใจที่บ้าน มันก็ไม่ใช่ครับพอมาโรงเรียนทำอะไรก็ไม่ได้อันโน้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้คุณครูให้อ่านหนังสือก็อ่านไม่ได้ให้ทำงานก็ไม่อยากทำเพราะว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่สปอยเซว่าจนกระทั่งว่าลูกคิดว่าคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละคนเรียนหนังสือส่วนหนูนี่เป็นเจ้านาย <laughs> พอมาที่โรงเรียนแล้วจะทำแบบเดิมคือเอานิสัยแบบเดิมที่บ้านเนี่ยมาใช้ที่โรงเรียน มันก็เกิดปัญหาสิครับปัญหาก็คือทำอะไรไม่ได้พอทำอะไรไม่ได้คุณครูดุด่าว่ากล่าวสักนิดหนึ่ง ผมใช้คำว่าดุด่าว่ากล่าวนะครับที่จริงก็ไม่ได้ใช้คำหยาบคำอะไรต่างๆที่ทำให้เด็กๆต้องเสียใจอะไรมากมายเพียงแค่อบรมสั่งสอน แต่เด็กๆเหล่านี้ครับส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งที่บ้านเอาอกเอาใจตามใจกันมากเนี่ยจนกระทั่งว่าถ้าพูดง่ายๆคือเสียเด็กไปแล้วนะครับในช่วงสองปีเนี่ยกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ กลับไปบ้านบอกว่าคุณครูว่าอย่างนั้นคุณครูตีอย่างนี้คุณครูอย่างโน้นคุณครูอย่างนี้ ผู้ปกครองซึ่งไม่เข้าใจครับ ก็เลยพานมาหาเรื่องกับคุณครูและโรงเรียนนี่คือสภาพปัจจุบันของ การจัดการศึกษาในช่วงหลังโควิด Next Normal นี่แหละครับ ผู้ปกครองและคุณครูและโรงเรียนไม่เข้าใจกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงซึ่งนักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน คุณครูไม่ได้ช่วยอบรมสั่งสอน มอบให้กับท่านผู้ปกครองช่วยอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูแต่กลายเป็นว่าการเลี้ยงดูที่บ้านเนี่ย เป็นการเอาอกเอาใจและให้ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างมันก็เลยติดเป็นนิสัยครับ พอติดเป็นนิสัยแล้วมาที่โรงเรียนนิสัยนั้นแหละก็มาใช้ที่โรงเรียนหลายคนครับเพื่อนเพื่อนผม ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องยังไม่เกษียณบอกว่าโอ้โหท่านผอ.คะ ไม่ไหวแล้วค่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราคงจะต้องลาออกก่อนเกษียณอายุราชการกันดีกว่า <laughs> เนื่องมาจากว่าเรารับไม่ได้ที่จะสปอยเด็กถึงขั้นว่าต้องเอาอกเอาใจทุกอย่าง มันไม่ใช่เป็นแบบเดิมเสียแล้ว ผมเห็นอกเห็นใจครับคุณครูโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูระดับอนุบาลและประถมศึกษา ส่วนระดับมัธยมศึกษาก็เช่นเดียวกันครับ งานหลักงานใหญ่จริงๆก็คือพวกเด็กรุ่นใหม่พวกคนสามนิ้วนี่แหละครับ ที่จะเข้าไปป่วนทำกิจกรรมต่างๆเพื่อป่วนคุณครูให้คุณครู มีน้ำโหครับยั่วโมโหดังนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านจงใจเย็นๆนะครับผมขอให้กำลังใจคุณครูทุกคน ไม่ไหวก็ออกครับ <laughs> ลาออกถ้ายังไหวอยู่ก็สู้ต่อครับ นั่นคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำในฐานะที่เราเป็นคุณครูครับเราไม่ใช่คนรับจ้างสอน เราไม่ใช่คนรับจ้างเลี้ยงเด็กนะครับขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านให้เข้าใจและเห็นใจคุณครูด้วยว่าคุณครูไม่ได้ลูกจ้างของผู้ปกครองนะครับ เป็นคนซึ่งจะช่วยอบรมสั่งสอนดูแลลูกๆของท่านผู้ปกครองเป็นคนที่สอง ต่อจากท่านผู้ปกครองซึ่งอบรมอย่างดีมาแล้วจากที่บ้านนะ แต่ถ้าที่บ้านท่านผู้ปกครองไม่ได้อบรมอย่างดีเนี่ยมาโรงเรียนก็คงจะต้อง อบรมสั่งสอนกันใหม่ซึ่งตรงนั้นแหละครับจะทำให้เกิดปัญหาเพราะเด็กมันจะรับไม่ได้ครับ พูดยาวไปหรือเปล่าครับตรงนี้ ในฐานะที่คนเคยเป็นผู้อำนวยการและเคยเป็นครูมาก่อนโอ้อดไม่ได้ครับพอท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาอย่างนี้แล้วก็ต้องร่ายยาวไปสักนิดต้องขออภัยท่านอื่นด้วยนะครับ คุณรัชพลครับคุณ